อยู่กับน้ำตา อยากตายข้ามไปชาติหน้าเพื่อโลกเมตตาให้รักสมหวัง เราควรเลิกกันเธอควรปล่อยฉันออกจากอ้อมแขนพอกันทีกับคำว่าแฟนเธอกอดเขาแทน
ครับ สวัสดีนะครับ แฟนเพจ JET Thailand Inter นะครับ วันนี้นะครับก็เรามาอยู่ที่ถนนลาดปลาเค้านะครับ ถนนลาดปลาเค้าเป็นถนนที่อยู่ระหว่างถนน รามอินทรากม.2 กับตัดถนน เกษตรนวมินทร์นะครับ เป็นถนนที่ มีผู้อยู่อาศัยจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับว่า ลูกหมากรถยนต์เจสของเราวันนี้นะครับ ก็จะพานะครับท่านผู้ฟังนะครับ ติดตามผมมานะครับ ว่าในถนนลาดปลาเค้าของเรานะครับ มีอู่ที่มีมาตรฐานเจสนะครับ อู่แรกที่เราจะกล่าวถึงก็คือ อู่พนมออโต้เซอร์วิสนะครับ อยู่ในปั๊ม แก๊สปตท.นะครับ มีบริหารโดย พี่พนมนะครับ ก็ทุกท่านนะครับที่ผ่านมานะครับ เลย อยู่ตรงปั๊มนะครับ ก่อนที่จะข้าม ทางที่จะไปวัดลาดปลาเค้านะครับ จะมีปั๊มหนึ่งปั๊มนะครับ เป็นปั๊มปตท.นะครับ มีอู่พี่พนมออโต้เซอร์วิสนะครับ เป็นอู่ที่ สามารถที่จะติดตั้งหรือดูแลช่วงล่างโดยเฉพาะลูกหมากรถยนต์เจสนะครับ เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานนะครับ คนไทยผลิตนะครับ และยังมีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ สินค้าของเรานะครับ เป็นสินค้าที่ เน้นเรื่องคุณภาพนะครับ เพราะว่าของเรารับประกัน1ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ ก็อยากจะฝาก ทุกท่านนะครับ ถ้าคิดถึงช่วงล่างรถยนต์นะฮะ ให้นึกถึงนะครับ ลูกหมากรถยนต์เจสนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่อู่พี่พนมนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ครับมาติดตามนะครับตามผมมานะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับเราก็อยู่ที่ถนนลาดปลาเค้านะครับ ซึ่ง สินค้านะครับ ลูกหมากรถยนต์เจสนะครับ ตามที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ว่าในย่านลาดปลาเค้าของเรานะครับ มีอู่ที่ได้รับมาตรฐานนะครับ ที่ได้ใช้สินค้าเจสนะครับ ก็คือ อู่ขวามือผมเนี่ยนะครับ เป็นอู่ที่อยู่ในปั๊มปตท.นะครับ ปั๊มแก๊สนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับท่านใดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าไปในปั๊มได้เลยนะครับ อยู่ด้านหลังด้านในนะครับ ติดกับซอยลาดปลาเค้า 73นะครับ ท่านสามารถเข้าไปได้เลยนะครับนี่เป็นอู่ที่อยู่ย่านถนนลาดปลาเค้านะครับ นะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับก็มีสิ่งสำคัญนะครับที่บนถนนลาดปลาเค้าก็จะมีบริษัทโทเรนะฮะซึ่งเป็นบริษัทใหญ่นะครับแล้วก็พื้นที่นะครับของถนนลาดปลาเค้าของเรานี้นะครับเป็นเขต2เขตติดต่อนะครับอันนี้เป็นเขตบางเขนนะครับแล้วก็เขตลาดพร้าวนะครับพี่น้องนะครับที่ ได้ผ่านไปผ่านมาทางย่านนี้นะครับก็จะมีหมู่บ้านใหญ่ๆเช่นหมู่บ้านอาริยานะครับ มีวัดลาดปลาเค้านะครับวัดลาดปลาเค้าเป็นวัดที่อยู่ บริเวณเขตในเขตลาดพร้าวนะครับก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่ในย่านนี้นะครับท่านใดนะครับที่เคยผ่านมานะครับก็จะมีโรงเรียน วัดลาดปลาเค้านะครับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมนะฮะแล้วก็มีตลาดนะครับ ซึ่งตลาดบัวนั้นก็ เป็นตลาดนะครับเป็นตลาดชุมชนนะครับที่ มีเช้าก็ตอนเย็นนะครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับมาขายอาหารกันนะครับจำนวนมากนะครับบริหารโดยพี่เชานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับถนนลาดปลาเค้านั้นเป็นถนนที่นะครับ เป็นถนนที่ทางลัดนะครับหรือทางหลักที่ตัดออกมานะครับบริเวณถนนรามอินทราแล้วมุ่งหน้าไปถนนเกษตรนวมินทร์นะครับก็จะมี รถผ่านพอสมควรนะครับอันนี้ก็ จะมีตลาดสำคัญอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดบัวนะครับที่เป็นตลาดที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ เป็นย่านที่พี่น้องนะครับก็มาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับเป็นตลาดชุมชนนะครับอยู่ขวามือของผมเนี่ยนะครับ ซึ่งบริเวณซอยลาดพร้าว63ก็จะมีในส่วนของทหารนะฮะ ทหารช่างพัฒนานะครับ มีแยกนะครับแยกตรงนี้นะครับก็เป็นแยกหนึ่งนะครับที่ขวามือของเราเนี่ยก็ไปทางอุโมงค์นะครับก็จะมีล้างรถ นะฮะ ล้างรถนะที่ ในย่านนี้นะครับท่านใดที่จะล้างรถก็ สามารถเข้าไปได้นะครับอยู่ขวามือนะครับเข้าไปนิดนึงนะครับแยกนี้นะครับ ส่วนทางซ้ายมือของเรานะครับ ซอยนะฮะ ลาดปลาเค้าอีกซอยหนึ่งนะครับก็คือ ลาดปลาเค้า34นะครับก็จะมีอู่ช่างดานะครับอู่ช่างดานะครับเป็นอู่ที่ใช้สินค้าเจ็ตของเราเช่นกันนะครับก็เป็นอู่ที่ท่านใดนะครับที่ผ่านไปนะครับ อู่ช่างดานะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับ ช่างดานั้นซ่อมช่วงล่างซ่อมทั้งเครื่องนะก็ดูแลนะครับ แต่ส่วนย่านนี้นะครับก็ยังมีอู่นะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นอู่พิฆเนศนะฮะแล้วก็ นะครับก็ยังใช้สินค้าเจ็ตของเรานะครับ เรามาดูนะครับในถนนลาดปลาเค้าของเรานะครับก็จะมีถนนสำคัญที่ตัดนะครับก็คือถนนประดิษฐ์มนูญธรรมนะฮะ ก็พี่น้องนะครับที่ติดตามนะครับก็ ดูนะครับว่าถนนลาดปลาเค้าของเรานะครับก็จะมาตัดกับถนน ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับฝามือของเราก็จะไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับส่วนซ้ายมือนะครับก็จะเป็น ถนนที่ มุ่งหน้าไปทางถนนทางสาย มีนนะฮะ แล้วเรามาดูนะครับว่า ลูกหมากรถยนต์เจสนะครับในย่านนี้นะครับก็เราก็มีหลายอู่ด้วยกันนะครับ ท่านใดสะดวกนะครับก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับ อู่ช่างดาเนี่ยก็จะเข้าทางด้าน ถนนเส้นนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปยังอู่นะครับ APN นะครับ เป็นอีกหนึ่งอู่นะครับที่ใช้สินค้าเจสนะครับ ในส่วนของลูกค้าที่ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าของ รถ Honda นะครับอู่ APN นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง รถ Honda นะครับก็อยู่ถนน เส้นนี้เช่นเดียวกันนะครับสามารถเข้าไปได้นะครับท่านผู้ฟังนะฮะแล้วก็ติดตามผมมานะครับ เพราะว่าอู่ APN นะครับเป็นอู่ที่เข้าได้หลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ทาง แยก ถนนประเสริฐมนูญกิจ ซอย 8 ก็เข้าได้นะครับซอยลาดปลาเค้า 24 ก็เข้าได้นะครับ นะฮะซอยนี้ก็เป็นทางลัดอีกเส้นหนึ่งนะครับที่จะเข้าไปยังอู่ APN ได้นะครับ ก็ลองติดตามผมมานะครับ ก็เป็นทางลัดนะครับ ครับในส่วนของอู่ APN นะครับก็มันจะมีทางเข้าได้หลายทางนะครับท่านใดนะครับที่ จะเข้ามาในส่วนของทางลาดปลาเค้า 24 ก็เข้าได้นะครับเข้ามานะครับ ก็เป็นอู่ที่ใช้สินค้ามาตรฐานเจ็ตของเราอีกอู่หนึ่งนะครับที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับ ท่านใดที่ใกล้อันไหนนะครับใกล้อู่ไหนนะครับก็เข้าไปใช้บริการกันนะครับสินค้าเจตนะเป็นสินค้าของมาตรฐานคนไทยนะครับผลิตมาให้คนไทยได้ใช้นะครับสินค้าดีๆมีคุณภาพ นะครับ เฮียสมเจตวุฒิเลิศจรณวงศ์นะครับ ประธานบริหารนะครับ ลูกหมากรถยนต์เจตของเรานะครับ ท่านเองนะครับก็ใส่ใจในเรื่องสินค้านะครับ คุณภาพ แล้วก็รวมถึงนะครับ ก็ฝากถึงทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมนะครับแฟนเพจเจตไทยแลนด์อินเตอร์นะครับ ลูกหมากรถยนต์เจตนะครับ แล้วก็ คนไทยทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามนะฮะก็สามารถที่จะสอบถามหรือติดต่อสอบถามได้ในแฟนเพจเจตไทยแลนด์อินเตอร์นะครับได้นะครับประสิทธิ์นะครับ ก็ฝากไว้นะครับวันนี้นะฮะท่านใดนะครับ ที่จะติดตามลูกหมากรถยนต์เจตนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาเยี่ยมชมนะครับ อู่ที่ได้รับมาตรฐานนะครับ มีทั้งอู่พี่อุดมนะครับ อยู่โชคชัย4นะครับ อีกหนึ่งอู่นะครับ ที่เป็นอู่มาตรฐานของเรานะครับ บริหารนะฮะ มีความเชี่ยวชาญหลายหลายด้านด้วยกันนะครับ อันนี้แล้วก็คืออู่พี่ อู่ APN นะฮะก็เราก็มาถึงแล้วอู่ APN นะครับ ก็ท่านใดนะครับที่ผ่านมาทางนี้ครับ ก็สามารถที่จะใช้บริการได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่อู่ APN นะครับ ขอบคุณนะครับ